สวัสดีครับ ผมสิงห์บล หลังจากที่ผมเดินทางกลับมาจากรัฐสภา เพื่อไปยื่นหนังสือให้กรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม วันนี้เดินทางกลับนะครับผมก็เลยมาแวะ กราบท่านเจ้าคุณที่จังหวัดยโสธร ก็ได้รับความ กรุณาจากท่านเจ้าคุณให้กำลังใจ วันนี้ผมก็เลยนำภาพ พระธาตุ วัดมหาธาตุนะครับ ซึ่งเป็นพระอารามหลวง เป็นพระธาตุที่สวยงามขนาดเล็กนะครับ และก็สวยงาม เข้ามาแล้วมันน่าเจ็บใจครับ ธนาคารอิสลามอยู่ติดกับรั้วประตูวัดเลย ก็เลยทำให้ <laughs> อารมณ์นะฮะ <laughs> คือเขาฉวยโอกาสได้ดีมากนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาทำมาคือผมก็ไม่เข้าใจนะว่า เขาต้องการอะไร ทำไมคุณถึงเผยแผ่ ในส่วนที่ มันไม่ถูกนะฮะ ตั้งธนาคารมาบอกว่าไม่เอากำไร ไม่มีดอกเบี้ย มันก็ผิดหลักของคำว่าธนาคาร นะฮะก็เลยว่าวันนี้ก็ขอพูดสักนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ฝาก ธาตุมหาธาตุสวยๆนะครับ ซึ่งเป็น ศิลปะระหว่าง ไทยกับทางลาวนะฮะ เพราะว่า ยโสธรก็ติดกับอำนาจเจริญ ก็ ถือว่าก่อนนั้นก็ขึ้นกับจังหวัด อุบลราชธานีนะฮะ เมื่อก็เหมือนคนเราละเติบโตขึ้นมาก็ต้องมี สวัสดีครับคุณพี่
เข้าได้ไหม
ได้พี่คุณพี่ฮะขอสัมภาษณ์นิดนึงคุณพี่มาจากไหน
พี่ผมไม่สะดวกครับ
โอเคครับเชิญครับเชิญ ครับ ก็เป็นพระธาตุที่สวยนะครับ ศิลปะ ผสมกันระหว่างไทยกับ คงจะเป็นฝั่งลาวนะฮะ เพราะว่าสัญลักษณ์คล้ายกับ พระธาตุพนม เพียงแต่ว่า องค์นี้จะ ใช้ อาจจะเหมือนกับพระนะฮะก็ขึ้นไปประดิษฐ์บน ซุ้มนะฮะก็ทำเป็นแปลกๆดี ฮะวันนี้ ท่านเจ้าคุณก็กรุณา ครับ ให้เข้าพบก็ได้คุยกับท่านเจ้าคุณ ท่านก็ให้กำลังใจมา ครับ ขอนำภาพ พระธาตุสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดมหาธาตุนะครับ จังหวัด ยโสธรให้กับแฟนเพจ ขึ้นหน้าเพจใครนะครับ ขอให้มีความสุข ขอให้รวยๆนะครับ ถูกหวยกันทุกคน ถูกลอตเตอรี่นะครับสำหรับวันนี้ผมสิงห์อุบลนะฮะขออนุญาตก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ